อ่ะสวัสดีครับ อ่ะเริ่มกันด้วยหลังเคสนะก่อนหน้านี้นะครับผมผมก็ถ่ายหลังเคสให้ดูกันนะเพื่อ ให้เห็นว่าตามที่ผมแคปชั่นไปเลยนะครับ Thermaltake DistroCase สามห้าศูนย์ พี นะครับผม เป็นตัวที่ ฐานของเคสเนี่ยเป็นเอ่อเป็นตัวเก็บน้ำนะครับผมก็คือตัวแทงน้ำที่ตัวเคสเลยนะครับเหมือนที่ผมได้ เอ่อต้นต้นต้นไม้เนี่ยผม เอ่อเอากล้องไปวางให้เห็นกันชัดๆนะครับผมด้านหลังเคส นะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเรามาพูดถึงสเปคกันเนี่ยมาอยู่หน้าเคสส่วนใหญ่อาจจะไม่เห็นนะครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมูฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับด้านหลังเคสนะครับ <coughs> เสียงไหมนะหนู
โอเค
โอเค
ใครไม่ได้ยินนะ
อ่ะก็ เดี๋ยวเตรียมจะส่งเครื่องนี้กันนะครับผมในงบ สามหมื่น เอ้ย สามแสนสองพัน บาทนะครับผมงบ สามแสนสองพัน กว่าๆนะครับ สามแสนสองพัน กว่าๆ ก็เลย ไลฟ์แบบเร่งด่วนเอามาให้ดูกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะสั้นๆนะครับผมสำหรับสเปคนะครับความสวยงามของตัวเครื่องนี้นะแล้วก็ตัวเคสนะครับผมที่ต้องบอกว่า ทางผมนะครับ ทางผมได้จับเป็นครั้งแรกนะก็คือ Thermaltake เอ่อ DistroCase สามห้าศูนย์ พี นะครับผม อ่ะเรามาดูกันที่เอ่อจุดเด่นของเคสเลยละกันนะครับเดี๋ยวสเปคเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะตอนหลังนะครับ หรือว่าเราจะเริ่มสเปคก่อนดีวะว่าไงดีวะอาจารย์
เอาสเปคกันดีกว่า
อ่ะสเปคก่อนนะโอเคอ่ะสเปคก่อนดีกว่านะครับผมเผื่อมีใครทยอยเข้ามาจะได้เห็น เอ่อเห็นช่วงที่เป็น ไฮไลท์ของตัวเครื่องนี้นะครับก็คือความสวยงามของตัวเครื่องนี้นั่นเอง ซี พี ยู นะครับผม เล่านิดนึงนะสำหรับเครื่องนี้ลูกค้าทักเข้ามาเนี่ยสอบถามกันค่อนข้างนานจริงๆลูกค้าเนี่ยเป็นสายใช้ Apple นะครับผมใช้ Mac มาตลอดนะครับแต่ว่าสายงานนี่แหละนะครับผมก็มามองหาเครื่องสักเครื่องหนึ่งนะครับก็ทักเข้ามาทางทางทีมงานเรานะครับผมทาง ไลน์ แอดนะครับผมก็ เข้าไปช่วยแอดมินในการจบในตัวของเรื่องของชุดน้ำเปิดนะครับแล้วก็สเปคด้วยความเหมาะสมที่ลูกค้าได้ส่งเข้ามานะครับหลักๆก็ เรื่องของงานกราฟิกเน้น render เน้นอะไรอยู่ต่างๆอยู่แล้วเนี่ยลูกค้า request สเปคเข้ามาค่อนข้าง จะเน้น ซี พี ยู นะครับ core thread สูงนะครับแรมเยอะ เอส เอส ดี เนี่ย read write speed จัดเต็มนะครับบอกเลยนะครับ เอส เอส ดี ทั้งหมดในเครื่องนี้สามตัวนะครับผมจะพูดคร่าวๆสำหรับสเปคก่อนละกันนะครับ เอ่อแล้วก็ในส่วนของเรื่องความสวยงามส่ง reference จากเมืองนอกมาให้เราดูด้วยด้วยเคสตัวนี้นะครับ Thermaltake Thermaltake Distro DistroCase ที่ผมบอกไปนะครับก็ จริงๆ ref เนี่ยต้องการปรับไฟเป็นสีขาวทั้งหมดผมกลัวว่าเดี๋ยวตอนตอนไลฟ์ให้ดูเนี่ยมันจะดูไม่ไม่น่าสนใจนะถ้าเป็นสีขาวนะมันดูจางๆนิดนึงนะครับก็เลยปรับเป็น อาร์ จี บี ไว้ให้นะครับ อ่ะ ซี พี ยู นะครับอย่างที่บอกลูกค้าเน้นในเรื่องของเอ่องาน render ต่างๆอยู่แล้วเนี่ยก็จัดเป็น Ryzen นะครับผม Ryzen ตัวนี้นะครับ Ryzen เอ่อ Ryzen เก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ นะ สิบหก core สามสิบสอง thread นะครับผมก็ core thread สูงอยู่แล้วนะสำหรับตัวเครื่องนี้ สเปคผมจะไม่ลงลึกอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ย ลูกค้าหลายคนทุกวันนี้ก็จัดสเปคเองกันเป็นแทบจะหมดแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ ร้านประกอบก็มีหน้าที่ดูแลว่ามันถูกต้องหรือเปล่าเหมาะสมไหมเท่านั้นเองนะครับ ตัวการ์ดจอนี่เลยนะครับ จัดเต็ม อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ASUS นะครับผมตัวนี้ ยี่สิบสี่ จิกนะสำหรับการ์ดจอ NVIDIA ก็สุดอยู่แล้วนะครับ เลื่อนไปดีกว่าเผื่อเราจะได้ ถ่ายเคสง่ายๆ บอร์ดครับจริงๆเนี่ยลูกค้า request มาเป็นตัว Extreme เลยนะ แต่ว่าของมันหายากจริงๆนะครับผมก็เลยจบที่ตัว ASUS Crosshair แปด Hero Wi-Fi นะครับ ก็บอร์ดตัวสุดของ ASUS เช่นเดิมนะ ซีรีส์ที่เป็น Crosshair ซีรีส์ Maximus ของ Intel พวกนี้คือสุดทั้งหมดอยู่แล้ว นะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับสำหรับบอร์ดซีรีส์ อาร์ โอ จี ของทาง ASUS นะครับ แรมนะครับ แรม แรม ไม่เห็นกล่อง เอส เอส ดี ว่ะจาน อยู่ในกล่อง power ไปดูหน่อยดิ นี่เนี่ย แรมใส่เป็น Thermaltake นะครับ หลักๆเครื่องนี้มัน Thermaltake ทั้งหมดเนาะผมก็เลยเลือกแรมเป็น Thermaltake ให้นะครับ Torque แรม อาร์ จี บี นะครับผมหกสิบสี่จิกสองชุดนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก bus สามพันหกร้อยนะครับ อัดเต็มนะครับสำหรับแรม อ่ะ มาถึง storage นะครับผม เอส เอส ดี ทั้ง เอ็ม ดอท ทู และแบบ SATA นะครับ ใส่เป็น เอ็ม ดอท ทู สองช่องเลยนะ Gen สี่ จาก Samsung นะครับ เก้าแปดศูนย์ Pro นะ เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro สองตัวเลยนะครับผมสำหรับ เอ็ม ดอท ทู ขนาด สอง เททั้ง สองตัวนะ ก็ ทั้ง Windows Run ทั้งงานที่ใช้ Read Write ระหว่างการ สร้างงานต่างๆ ก็คือสามารถ ทำได้ดีทั้งหมดเนาะส่วน ไดที่ใช้เก็บข้อมูล Data อย่างเดียวก็คือตัวนี้ครับ Samsung แปดเจ็ดศูนย์ Evo นะครับ สี่ เท เต็มๆสำหรับเอ่อเก็บข้อมูลนะ สี่ เท มีอะไรอีกนะครับ Power นะครับ คงต้องพูดถึงนิดนึง ก็อย่างที่บอกนะครับ สเปคนี้มันเป็น Thermaltake ซะเยอะ ผมก็เลือก Power เป็น Thermaltake ให้นะ ก็จะดูแลในเรื่องของธีมเครื่อง แล้วก็การปรับไฟนะครับผมที่เราต้องดูแลให้ด้วยสำหรับการจัดสเปคเนี่ย ให้เหมาะสมด้วยอย่างเช่นตัวนี้ Power ก็จัดเป็น เอ่อ Thermaltake นะครับผม Thermaltake Torque Power Series นะ ตัวนี้เป็น พี เอฟ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ พี เอฟ วัน เอ อาร์ จี บี นะ ตัว Power จะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับผมเข้าไปให้ชัดให้นิดนึง โอเค นี่นะครับ Power มี อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ประมาณนี้ <coughs> มีอะไรอีกพัดลมในเครื่องนะครับผม หม้อน้ำมันตัวเดียวแต่ทำไมใส่พัดลมสองชุดนะบางคนก็จะอาจจะเฮ้ยทำไมใส่พัดลมแปลกๆแบบนี้นะครับคือหม้อน้ำสามตอนตัวเดียวเนี่ยใน loop ที่เป็น ซี พี ยู และ วี จี เอ เนี่ยผมก็เลยต้องใส่พัดลม แบบ push pull นะครับก็คือประกบกันเลยนะประกบหม้อน้ำสองด้านนะครับนี่ นะเห็นชัดอาจารย์ มันซูมหน้าไม่เห็นต้องบังหน้า โอเค อ่ะ เป็น Lighting Cost นะครับผมสำหรับเอ่อตัวพัดลมนะครับสองชุดนะมีไฟ อาร์ จี บี ก็ปรับผ่านโปรแกรม Thermaltake ทั้งหมดเนาะ อ่ะสเปคประมาณนี้นะครับผม มาดูเครื่องกันดีกว่า นะครับ โยนทิ้งไป มาตากล้องผมจะต้องใช้กล้ามแขนแล้วแหละ สว่างไปไหมเดี๋ยวดอกขอ drop แสงนิดนึงนะครับ จะได้ละโอเค อ่ะนี่ครับ ตัวเครื่องหลักๆเนี่ยตัวเคสนี้นะครับผม Thermaltake ตัวนี้จริงๆมันมันจะขนาดประมาณ Core พี สาม นะครับ Core พี สาม ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับสำหรับ Thermaltake Core พี สาม นะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยครับ นะครับด้านหลังที่ผม เอามือคลำๆอยู่ตรงนี้นะข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะคริลิกทั้งตัวนะครับผมแล้วก็ ฝังเกี่ยวกับรูของการเอ่อเดินทางน้ำนะครับแล้วก็เป็นแท้งในตัวพร้อมตรงนี้นะครับเป็นปั๊ม ตรงนี้นะครับสังเกตเข้ามาเห็นไหมไม่รู้เนาะอ่ะตรงนี้นะครับผมจะมีปั๊ม นะครับซึ่งฝังฝังอยู่กับเบาะเออฝังอยู่กับตัวเคสเลยนะครับ นี่นะครับ ปั๊มตรงนี้แถมมาเคสนะ เคสตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผมมองว่าก็ไม่ถือว่าแพงจนเกินไปนะเพราะว่าได้ปั๊มมาด้วยตัวหนึ่งนะเป็นปั๊ม ดี ห้า จาก Thermaltake นะครับเป็นปั๊ม ดี ห้า จาก Thermaltake อ่ะเดี๋ยวฝังปั๊มมาด้วยนะครับผม มาดูข้างๆนี้นิดนึงจะได้เห็นชัดเจนนี่ครับ อ่ะ เนี่ยครับเห็นไหมมันจะเป็นฐานของหลังเคสเนี่ยมันจะเป็นอะคริลิกหมดเลยนะครับเป็นอะคริลิกทั้งแผ่นเลย นะครับประกบกันนะครับ คราวนี้เอ่อที่เห็นกันอยู่เนาะ ตรงเนี้ยก็คือหม้อน้ำเนี่ยถูกเลื่อนมาวางไว้ด้านข้างของเคสนะครับเนี่ย เคสไซส์เนี้ยอย่างที่บอกมันคือ Core พี สาม เดิมเนี่ยมันก็เลยจะสามารถใส่เอ่อหม้อน้ำได้แค่สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะคือหม้อน้ำสามตอนนั่นเองนะครับ เนี่ยก็คือที่เห็นพัดลมอยู่เนี่ยคือสามตัวนี่คือหม้อน้ำขนาดสามร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวโยกมาทางนี้นึง อ่าเดี๋ยวขนานเข้านี่เพื่อให้เห็นพัดลมประกบกัน อ่าเนี่ยครับจะเห็นพัดลมประกบกันนะครับผม ลมเข้านะครับลมเย็นเข้าตรงนี้นะครับผม เป่าเข้าพัดลมตัวหลังนี่จะดูด เพื่อเสริมแรงในส่วนของทางลมให้มากขึ้นนะครับ ก็ลมผ่านเร็วขึ้นนะครับผม ก็ทำให้ตัว loop เนี้ยค่อนข้างเย็นนะครับ ตรงนี้คือสำหรับในเรื่องของระบบ Water Cooling ที่ผมต้องดูแลเนี่ย ผมก็ต้องคำนึงถึงจุดที่เรียกว่าการใช้งานจริงนะครับเพราะลูกค้า render เนี่ยมันมาพร้อมความร้อนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละเครื่องที่ทำน้ำเปิดเนี่ยผม จัดการเอ่อ full load ฮาร์ดแวร์ทั้งทั้งหมดในเครื่องนะครับผมเพื่อให้รู้ว่า idle เนี่ยมันเท่าไหร่ แล้ว full load เท่าไหร่นะสำหรับอุณหภูมินะครับของเครื่อง นะอย่างหม้อน้ำนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะมันจะหนากว่าปกตินะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นหม้อน้ำ Bit Power ซึ่งเป็นตัวหนานะ ไม่ใช่ตัวหม้อน้ำบางปกติ นะครับ แบรนด์ก็ Bit Power นะครับ สบายใจได้อยู่แล้วนะ หม้อน้ำเป็นไซส์หนานะตัวนี้ อ่า บอกรุ่นหน่อยละกันเผื่อใครสนใจ ปึ๊บนี่ครับ Bit Power สามหกศูนย์ อ่านยากอ่านไม่ออก <laughs> ช็อตเลย จะบอกรุ่นบอกไม่ถูกเลยเนี่ยยังไงวะเนี่ย อ่ะ นี่ครับ คราวนี้มาดู เอ่อ อ่ะ การ์ดจอครับผม อย่างที่เห็นไปช่วงต้นเนาะ มันเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ จากทาง ASUS นะครับ เราก็ปรับมาเปลี่ยนใส่เป็นบล็อก วี จี เอ จานบล็อกไปไหนวะจาน อยู่นู่นอยู่นู่น อืม นี่ครับ บล็อก วี จี เอ ตัวนี้เป็นแบรนด์ อี เค นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ อี เค Quantum Vector นะครับผม อ่าสำหรับรุ่น ASUS อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ และ สามศูนย์เก้าศูนย์ นะ ราคาแตะแตะหมื่นนะครับ พร้อม backplate นี่ ครับ ก็สามารถสั่งผ่านเราได้นะครับ ใครที่สนใจทำ water cooling นะครับ ที่เป็นระบบน้ำทั้ง ซี พี ยู และ วี จี เอ นะ จริงเราทำมาเยอะแล้ว อันนี้ก็ผมก็พูดรายละเอียดนึงแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นบล็อกที่มาแทนพัดลมของการ์ดจอนะครับ อ่าก็ค่อนข้างสวยงามนะ จริงมีไฟตรงนี้สามารถปรับ อาร์ จี บี ได้นะ อันนี้ผมปรับสีขาวไว้ จากตอนแรกที่ปรับไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นไฟขาวทั้งเครื่อง นะครับ บล็อกตัวนี้ถ้าเทียบกับซีรีส์เก่าๆที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยบล็อกตรงนี้เย็นขึ้นเยอะเลยนะ สังเกตว่าน้ำแล้วก็เอ่อตัว นิกเกิลที่คุมด้านหลังของการ์ดจอเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะสำหรับ สามศูนย์เก้าศูนย์ ซึ่งผมบอกเลยว่า full load ของเครื่องนี้นะครับ การ์ดจอเนี่ยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เองนะ ทำงานเต็มพร้อมกับ ซี พี ยู ทำงานเต็มนะครับ ซี พี ยู เอ่อ full load สูงสุดที่ประมาณ หกสิบ นะครับสำหรับสเปคนี้ที่ผม burn เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้ขึ้นไปที่บล็อก ซี พี ยู นะครับ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่จับครั้งแรกเช่นกันนะสำหรับบล็อกจากทาง Thermaltake นะครับ Pacific เอ็ม เอ็กซ์ วัน Plus นะตัวนี้ นี่ Pacific เอ็ม เอ็กซ์ วัน Plus นะครับ อาร์ จี บี Plus เป็น ซี พี ยู Water Box จากทาง Thermaltake นะครับผม ก็ไฟค่อนข้างสวยนะ ด้านหน้าตรงนี้ครับ หน้าบล็อกเนี่ย จะเหมือนกับเป็นเอ่อกระจกนะครับผม นะครับ อยู่ด้านหน้า แล้วด้านในเนี่ยเป็นไฟ อาร์ จี บี ล้อมรอบนะครับ แล้วมีโลโก้ ที ที นะ ค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็ปรับไฟ อาร์ จี บี ได้เช่นกัน นะครับ อ่า บล็อกตัวนี้ราคาก็ สี่พัน กว่าๆเลยนะ สี่พัน ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นบล็อกคุณภาพตัวหนึ่งนะ จากทาง Thermaltake ก็จับใส่เครื่องนี้ให้ลูกค้านะครับ จะได้เป็น เอ่อ เป็นธีม Thermaltake ทั้งเครื่อง แล้วก็ปรับไฟได้ง่ายด้วยนะ อ่า
Power นะสวยดี
อ่า power นิดนึงก็ได้ ตรงนี้มันจะมีเหล็กค้ำนิดนึงนะสำหรับ power อาจจะไม่เห็นไฟทั้งหมดนะ ตรงนี้มีเหล็กสำหรับยึด ยึดค้ำตัวตัวเพจที่รองการ์ดจออยู่ นะครับ Thermaltake เนี่ยครับผม พี เอฟ วัน อาร์ จี บี หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ไฟเป็น อาร์ จี บี นะ สามารถปรับได้ผ่านโปรแกรมของทาง Thermaltake เขา เอ่อ คราวนี้มาพูดถึง แผ่นเดี๋ยวแผ่นทางเครื่องแล้วกัน พูดถึงทางน้ำนิดนึงแล้วกันนะครับผม สังเกตจาก เอ่อ ตรงนี้นะครับผมที่เป็นปั๊มเนาะ ตรงนี้จะมีจุดที่ มีน้ำท่อน้ำจากทางเอ่อ DistroCase ด้านหลังเนี่ยเข้ามานะครับผม ซึ่งก็คือทางน้ำที่ เป็นน้ำเข้านั่นเองนะครับผม น้ำเข้าเข้าที่หม้อน้ำด้านล่างนี้นะครับ อ่า น้ำเข้าหม้อน้ำไปเรียบร้อย เป็นน้ำเย็นเรียบร้อยนะครับ ออกมาจากหม้อน้ำมาเข้าที่การ์ดจอนะครับ นี่ครับ เดินมานี่ปึ๊บปึ๊บเข้าการ์ดจอนะครับ จากการ์ดจอไปเข้า ซี พี ยู นะครับ ออกจาก ซี พี ยู นะครับ เข้าไปพักนะครับ ที่ตัวเคสนั่นเองนะ ค่อย เข้าไปพักที่ตัวเคสนะครับ ก็คือน้ำแทงน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ไหลกลับมาที่ลูปเช่นเดิมนะครับ อ่า คือลูปมันถูกบังคับแหละ เพราะฉะนั้นยังไงการ์ดจอต้องต่อด้วย ซี พี ยู แล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าด้วยหม้อน้ำตอนเดียว แล้วก็ทางลมต่างๆ หม้อน้ำที่เลือกนะครับ เอ่อ ตัวบล็อก เอ่อ ตัวบล็อก วี จี เอ บล็อกนะครับ ที่คุณภาพดีอยู่แล้วสำหรับ อี เค นะครับ แล้วก็หลายๆจุดนะครับผม ก็ทำให้ Full Load เนี่ยมันไม่ได้สูงนะครับ สี่ เอ่อ ห้าสิบถึงหกสิบ เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับ ซี พี ยู และ และการ์ดจอนะครับ <coughs> คราวนี้เดี๋ยวผมพลิกมาให้ดูด้านหลังเคสนิดนึงนะครับ อ่า โอ้มันจริงมันหนักมากนะครับผม ชึบ อ่ะ อ่า นี่ครับ แผ่นเคสด้านหลังคุณก็จะเห็น เห็นเป็นน้ำที่เราเติมเข้าไปนะครับ ทั้งแผ่นเลยนะครับ อ่า จะมีโลโก้ ที ที ตรงนี้นะครับ ลงมานิดหนึ่งจ้ะ โลโก้ ที ที ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้น้ำนะครับลืมพูดถึงนุเนาะ coolant นะครับผมใช้เป็น อี เค ตัว เอ่อ coolant ตัว Fog นะครับผมก็คือเป็นเหมือนกับมันไม่ใช่สีขาวมันเป็นเหมือนสีหมอก นะครับรุ่น Fog เอฟ โอ จี ครับ เป็น น้ำจาก อี เค รุ่น Fog ก็คือตัวน้ำรุ่นนี้ข้อดีคือเขาบอกว่า มันจะนำแสง อาร์ จี บี ได้ดีกว่าน้ำรุ่นสีขาวธรรมดานะครับผมเนี่ยครับสังเกตว่าแสงมันจะลงมา ค่อนข้างเยอะนะตัว T นี่ยังเห็นเป็นแสง สะท้อน อาร์ จี บี อยู่เลยนะครับ อ่าหน้าเครื่องหลังเครื่องเรียบร้อยคราวนี้มาพูดถึงปัญหาของมันแล้วกันนะครับ มันไม่ใช่ปัญหาของมันสิปัญหาของการทำเครื่องนี้แล้วกันนะครับผมหลักๆเนี่ยด้วยความที่เคสตัวนี้มันเป็น อย่างที่บอกมันเป็นคอ พี สาม ดั้งเดิมนั่นแหละนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้เรื่องทางทางน้ำเนี่ยเรื่องของการเดินท่อนะครับการดัดท่อต่างๆมันไม่ได้ยากอยู่แล้วมันมันเรียกได้ว่า ธรรมดาเลยเพราะว่าทุกด้านมันเปิดเปิดหมดนะครับก็คือ จุดที่ยากแค่ท่อในท่อเดียวที่เหลือมันก็เดินปกติได้เลยนะครับ แต่ความยากที่แท้จริงเนี่ยมันคือเรื่องของการเก็บสายนะครับการ wiring สายตัวนี้ นะครับการ wiring สายตัวนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเมื่อกี้ท่านเห็นด้านหลังเคสกันแล้วนะครับจะเห็นว่ามันเป็นแผ่นอะคริลิกแผ่นเดียวกันจากด้านหน้าเลยนะครับเพราะใส่ทะลุกันเลยนะครับใส่ทะลุมองเห็นกันเลยนะครับด้านหน้าด้านหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องเก็บสายเนี่ย Thermaltake ก็ออกแบบมาให้อยู่ในในช่วงหลังของเมนบอร์ดตรงนี้ถ้าเป็นกล่องสีดำตรงนี้นะครับ ครับซึ่งมันจะต้องเปิดช่องนี้ออกมานะครับเปิดปุ๊บมันจะเหมือนกับเป็นบานเป็นบานหน้าต่างนะเปิดเมนบอร์ดมันทั้งหมดนะครับแล้วก็ ซ่อนสายไว้ด้านหลังนี้ ซึ่งเนี่ยคือความยากเพราะว่าช่องเก็บสายค่อนข้างน้อยมากนะครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อด้วยความที่เราดึงออกมาเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนหน้าต่างเปิดมาคราวนี้ถ้าเกิดเราเดินสาย เราก็ต้องเหมือนยัดปิดยัดกลับไปนะครับซึ่งเนี่ยครับคือความยากที่สุดในเรื่องของเครื่องนี้นะ สำหรับการ wiring สาย แต่ว่าความยากนี้ก็ ทีมงานเราก็จัดเต็มให้เรียบร้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับบอกงี้แล้วกัน นะเรียบร้อยที่สุดที่ทำได้จะเปิดให้ดูไม่ได้นะเพราะมันต้องรื้อหมดเลย <laughs> โอเคก็ในเรื่องของสายด้านหน้าก็จะใส่เป็นสายถักให้เรียบร้อยนะครับก็จะดูเรียบร้อยอยู่แล้วนะส่วนด้านหลังก็เก็บยังไงก็พยายามเก็บให้เต็มที่แหละไม่ได้ยัดเข้าไปแน่นอนนะสำหรับเรื่องของการ wiring จาก d-bug เรานะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องสเปค สามแสนสองหมื่น ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเตรียมส่งลูกค้าย่านปากเกร็ดกันนะ ส่งลูกค้าย่านปากเกร็ดกัน อ่า ช่วงนี้มีอะไรไหมผมขอดูคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้อยากให้ดูเครื่องกันอย่างเดียวเลยนะอาจจะไม่ได้มาขายของกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมีสเปคอะไรดีเดี๋ยวจะมาว่างอีกทีนะครับผมคราวหน้า สวัสดีคุณพันลบนะครับสุดที่สุดในรุ่นแล้วร้านนี้โอเคขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวรอเครื่องคุณพันลบนะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์แบบนี้ให้ดูกันนะสำหรับคุณพันลบที่ request มาบอกให้ผม ไลฟ์เครื่องด้วยนะถ้าเสร็จแล้วนะครับรับวันที่ยี่สิบห้านี้ คุณสน เอ่อ สนทรสนะครับผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับบริการดีมากขอบคุณครับ โอเคคุณเอกพงศ์ขอบคุณมากครับสำหรับคำชมเนาะเราจะพัฒนาต่อไปนะจ๊ะ อ่าวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับอยากให้ดูเคสกันจะๆแบบนี้นะครับเพราะผมก็จับครั้งแรกเหมือนกันนะสำหรับ Thermaltake DistroCase ตัวนี้ นะราคาตัวเคสเฉพาะตัวเคสก่อนละกันนะพูดถึงเคสก่อนละกันนะครับราคาตัวเคสเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่ชอบแนวนี้อยากจะเลือกเคสนี้ไปประกอบก็ได้นะก็ติดต่อทาง Debug มาได้นะครับ เคส หนึ่งหมื่นแปดหมื่นเก้าพัน ถ้าเราไม่ทำชุดน้ำอลังการงานสร้างอย่างเช่นไม่ต้องทำ วี จี เอ ที่เป็นชุดน้ำ เฉพาะ ซี พี ยู เนี่ยคือไม่ต้องทำ วี จี เอ มันก็ลดลดลดงบลงไปได้เยอะนะครับผมเลือกฮาร์ดแวร์พอดีพอดีที่เราชอบเนาะ ก็อาจจะงบต่ำกว่านี้ลงมาได้นะครับแต่นี่มันสุดทั้งสเปค สุดทั้งฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนะครับผมรวมถึงตัวเคสด้วยนะและทุกจุดเนี่ยเลือกของที่มีคุณภาพทุกจุดนะครับ เอส เอส ดี ก็ Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro เนาะต้องบอกว่าเครื่องนี้มันสุดจริงๆนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ฝากเครื่องนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องแพ้ดวนไปนะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้า มีเครื่องดีๆแบบนี้มา เข้ามาจะมาไลฟ์ให้ดูกันอีกนะครับผม ก็ วันนี้ไปก่อนนะครับ ไปกินข้าวก่อนหิวข้าวมากเลย ตากล้องก็หิวข้าวแต่ตากล้องต้องทำงานต่อไป